สวัสดีพี่น้องพบกับเอเล่คนสกลนครมื้อนี้ก็หลังจากเลิกงานก็สิมาเบิ่งว่า มีกับข้าวหยังกินแหน่เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเด้อว่ามีกับข้าวหยังกินแหน่ หลังจากที่ย่างมาเบิ่งแล้วเดี๋ยวไปเปิดเบิ่งตู้กับข้าวก่อนจะข้าวพี่น้อง นี่กับข้าวก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง นี่มีหยังแน่นี่นี่ ทอดอิหยังนี่เธอ ปิ้งปลาหยัง
ปิ้งปลาปลาทู
ปิ้งปลาทู
แม่น
โอ้แล้วก็ตำแจ่วย่ายอีด นี่ผัดปลาหมึกของมัก แล้วก็นี่มีฮอดแจ่วบักม่วงนี่ อุ้ย อิหยังนี่ในอันนี้มันเป็นอิหยังนี่
มาล่า
มาล่าบ่ เฮ้ยเป็นตาแซ่บแท้เดี๋ยวเอาลองไปกินเบิ่งจักสองสามคำมึง ได้กินก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง นี่ประมาณนี้เลย ครัวก็สิประมาณนี้ ก็สิหกๆประมาณเลยพี่น้องนี่ เอาพี่น้องหลังจากนั้นผมก็สิได้เตรียมได้ของได้กินไปไว้ก็เลย หิวข้าวแล้วเริ่มหิวข้าวแล้ว ข้าวเจ้าบ่เธอ ข้าวเจ้าบ่ โอ้ยเป็นตาแซ่บอย่างคักเลย แนวมักอีหลีเด้พี่น้อง อันนี้ก็มาล่ามาล่าไก่
ไป
อืมแซ่บแซ่บ อืม เอามาล่าลูกชิ้นก็มีพี่น้อง แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่ อันนี้ลูกชิ้นอันนั้นมั้งผมว่า อืม อืม มีเห็ดนำอืม กินแล้ว กินแล้วพี่น้อง ได้อีทแล้วก็ไปนอนแล้ว เมื่อนี้ ถ้าเงินนี่เขาเลิกงานค่ำผู้เดียว ก็เลยได้กลับมาค่ำ เอาส่วนหาแนวกรอกได้กิน มันก็เตรียมไว้ให้ ผัดปลาหมึก ใส่อหย่างผมก็บ่จักชื่อมันพี่น้องว่าอิหยัง มันเป็นคล้ายๆผักหอมแต่ว่ามันเป็นใหญ่ๆไหม แต่ว่าแซ่บเด้ อืม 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 อันนี้ข้อยก็สิไปเตรียมหม้องเนื้อกรอบให้กินแล้วพี่น้อง โอ้ต้มจืดก็มี อืมจะแซ่บย่างคักเอาบัดนี้นะ เดี๋ยวปิดประตูก่อนเลย บรรยากาศเป็นเอาเอาจังไดบุพี่น้อง สองสามมื้อมานี่ บรรยากาศเป็นร้อนๆจังไดบุผมว่า ว่าคือกันบ่ เป็นเอาเอาร้อนๆฝนสิตกแหน่ก็บ่ตก เป็นบ่คือสิบ่สบายนะหาก็เซาไข้ว่างั้นนี่ล่ะ บางสองสามมื้อที่แล้วหาก็เซาไข้ กะเดี๋ยวผมไปเตรียมข้าวก็เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องตักข้าวจะข้าวก่อนเด้อบัดนี้ โอ้ <laughs> เฮียบ่ได้กินโอ้ย โอ้โห นอนอนอ ตักเอาแต่ข้างหน้า เขาต้องตักเอาแต่ข้างหน้าพี่น้อง เพราะว่าเขาตักเอาแต่ข้างหน้าเลยมันจึงกินง่าย มองมองใต้ๆนี่เอาไว้ให้อัน <laughs> เอาไว้อันไปผัดอีหยังก่อนนะเอาไว้ไปเป็นข้าวผัดพี่น้อง มองใต้ๆเป็นข้าวผัด คือสิแซ่บผมว่า มื้ออื่นได้กินข้าวผัดแท้ๆนี่ซ้ำนี่พอ นี่พี่น้องก็สิประมาณนี้เลย เอาพี่น้องบาดนี้แล้วก็มากินขอกินข้าวพร้อมกัน แซ่บๆมีเหนียวเลยพี่น้องนี่อิหยังก่อนวะต้มจืด ต้มจืดแซ่บๆ ปลาทูอีก มักที่สุดกับผัดปลาหมึกเนี่ย คือแต่แซ่บ อืม มา ก็ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนำกันแซ่บๆหลังจากเลิกงานเฮ็ดงานเมื่อยๆ ได้กินข้าวแล้วมีแรงบัดนี้ ไว้สู้ต่อมื้ออื่น อืม ยายอิดเราก็กินแล้วก่อนเลยพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เลิกงานค่ะ เลิกงานทีหลัง กว่าสิเลิกงาน อืม นี่มากเลยเด้นี่พี่น้องต้นเอียงบุผมบ่จักชื่อคือกัน เอาพี่น้องจั่งใดผมก็ขออนุญาตกินขอบกินข้าวก่อนเด้อครับขอบคุณที่รับชมรับฟังขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ